สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณ มาเจอกันกับแนวทางหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ไม่ใช่ที่ ยี่สิบสอง เมษายนคริสตศักราช สองพันยี่สิบ นะครับ
บอกกับพี่จำว่า
ก็ ข้อมูลที่นำเสนอเป็นเพียงข้อมูลตัวเลขที่ได้มาจากการวิเคราะห์มโนผล หวยฮานอยพิเศษย้อนหลังเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นหวยฮานอยพิเศษ ซึ่งทางเว็บไซต์เขาออกเองนะครับนะ ไม่ใช่หวยฮานอย เอ่อปกติ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่า หวยจะออกตัวไหนแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงการคาดเดาคาดการณ์ล่วงหน้าเท่านั้น เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ไม่ได้ลงคลิปนะครับ แต่โพสต์เป็นภาพ นะครับ แต่ก็โพสต์เป็นภาพลงอยู่ช่วงเกือบ บ่ายสามโมงนะครับ วันนี้ก็เลยมา มาไวหน่อย ไม่ไวหรอก <laughs> สี่โมงเช้าแล้วนะครับ มาที่ผลหวยฮานอยเมื่อวานนะครับ หวยฮานอยพิเศษวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะ เก้าหกศูนย์ กับ สี่สอง นะครับ มาดูผลงาน ก็มีเลขติดเด่นอยู่สอง สามตัวเนาะ สี่ศูนย์สอง นะครับ ผมจับเลขเด่น มาถูกทั้งสามตัวนะครับ มาถูกทั้งสามตัว แต่ศูนย์นี่ ต้องไปเด่นบนนะครับ สี่ต้องมาลงล่างกับสอง ก็คือเลขสี่กับเลขสองเมื่อวานเนี่ยจับเป็นตัวรองหมดเลย แต่ในส่วนของของไอ้ ชุด ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า ชุดเนาะ สองตัว ยี่สิบห้า ชุด ก็เข้าอยู่นะ สี่สอง ครับผม โอเค มาที่วันนี้นะครับ ศูนย์เจ็ดหนึ่งสามห้า ศูนย์เจ็ดหนึ่งสามห้า คือเลขคาดการณ์ในวันนี้ ส่วนเลข วิ่งบนผมวางเจ็ดกับหนึ่งนะครับ ให้เด่นเจ็ด รองหนึ่ง วิ่งล่างนี่ผมวาง สามกับห้า เด่นห้ารองสามนะครับ โห เป็นเลขคี่หมดเลย ทั้งสี่ตัวเลย ดูแล้วชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปยังกลุ่มไปยังเพจต่างๆ ที่ชื่นชอบในเรื่องราวเดียวกันด้วยนะครับ นะ กิตติคนคำนวณ TV เปิดรับทุกการสนับสนุนนะครับ หากเห็นว่าข้อมูลที่นำเสนอเป็นประโยชน์หรือโชคดีจากการ จากข้อมูลที่นำเสนออยากสนับสนุนการหาข้อมูลก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ กล่องบรรยายใต้คลิป มามาวินเลขชุดสองตัวกันจากเลขเด่นก่อนนะครับ อันดับแรก เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าห้า ห้าเจ็ด จากเลขเด่นนะครับทั้งหมดสิบชุด ก็หากเชื่อมั่นในเลขวิ่งเลขเด่นแล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยสองตัวนะครับเจ็ดกับห้า สิบชุดเนี่ย ถ้ากลับด้วยก็ยี่สิบชุด นะครับ ถ้ายี่สิบชุดไปวางทั้งบนทั้งล่างก็สี่สิบ สี่สิบนะครับนะ สี่สิบชุดก็เยอะอยู่ ไอ้มีตัวเจ็ดห้ากับห้าเจ็ดนี่ไม่ต้องกลับเนาะ ก็เหลือประมาณสามสิบแปด ชุด โอเคหากสิบชุดมันไม่เยอะ เดี๋ยวผมเพิ่มมาอีก เอ่อ หนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งห้า สามศูนย์ สามเจ็ด สามสาม สามหนึ่ง สามห้า
จับจับจับ
มาที่ ตัวรองอันดับสุดท้ายนะครับก็คือเลขศูนย์เนาะ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้านะครับทั้งหมดยี่สิบห้าชุดไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หาม <laughs> พลาดแล้วครับทั้งหมดยี่สิบห้าชุดนะครับไม่ต้องกลับ ไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หาม อันนั้นต้องสามตัวเนาะ มีเบิ้ลอยู่ ทั้งหมดยี่สิบห้าชุดนะครับถ้าบนล่างก็ห้าสิบชุดไม่ต้องกลับนะครับเพราะว่ากลับอยู่ในตัวอยู่แล้ววินจากเลขห้าตัว มาที่ แนวทางเพิ่มเติมนะครับสำหรับเลขสองตัวบนล่างนะครับ ก็คือวินเลขเด่น คู่กับเลขดับเป็นเลขชุดสองตัวนะครับก็จะมี เจ็ดหก เจ็ดสี่ เจ็ดสอง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า อย่างที่เห็นนะครับเลขคาดการณ์ในวันนี้ ไม่มีตัวไหนติดเด่นเลยจากเมื่อวานนะเก้าหกศูนย์สี่สองเนี่ย ห้าตัวข้างบนเมื่อวานนี่อยู่เลขดับหมดเลยนะครับนะ เป็นครั้งแรก <laughs> เป็นครั้งแรก ถ้าจำไม่ผิดนะนี่เป็นงวดแรกเลยนะ ที่ไม่มีเลขจากเมื่อวานจากวันก่อนนะจากงวดที่แล้วมาติดเด่นในวันนี้มาติดในเลขคาดการณ์วันนี้เนาะ เออ ผมก็เพิ่งสังเกตเห็น ห้าหก ห้าสี่ ห้าสอง เออก็มีอยู่มีเลขศูนย์ตัวหนึ่งมีเลขศูนย์ตัวหนึ่ง นะครับ ศูนย์ก็เป็นตัวรองอันดับสุดท้ายด้วย เก้าแปดเออมีแปดตัวนี้ ห้าแปดมีแปดตัวเดียวที่ไม่อยู่ในเลขเด่นเมื่อวานนะครับ ทั้งหมดสามสิบห้าชุด เยอะไปนะครับถ้าอยากให้ผมตัดให้ฟันธงให้อ่ะจัดได้ จัดให้เลยครับผมเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามเจ็ดห้า อ่า โอ้เก้าหกสี่สองตั้งสี่ตัวเนี่ยนะครับจะเน้นตัวไหนดี อันนี้สวนเลยนะ นะครับ เน้นตัว <laughs> ตัวดับจริงๆเลยนะเจ็ดแปดไม่มีในเลขคาดการณ์ แต่หากสมาชิกท่านใด หาตัวเลขที่จะนำมาใช้งานไม่ได้จริงๆนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไว้ นะครับ ใช้ตัวเลขนี้ก็ได้นะ ผลหวยจากเมื่อวานนะครับจากงวดที่แล้วนะ นำมาวินเป็นเลขชุดสองตัวสามตัวเลยแบบที่ผมทำเนี่ยนะครับ นี่ก็ได้เลขคาดการณ์มาแล้วห้าตัวนะ เก้าหกศูนย์สี่สองนะครับถ้าสมมุติว่าไม่มีสูตรจริงๆนะครับใช้เลขตัวเดิมใช้ผลหวนผลหวยเดิมจากเมื่อวานนะครับมาเป็นตัวตั้งต้นมาเป็นตัวคาดการณ์ก็ได้ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ดกับเจ็ดห้าเป็น ตัวเดียวกันนะครับเป็นตัวกลับ แต่ผมก็วงให้นะครับแต่ไม่นับนะ ผมนับนี่ ถ้านับก็ได้แปดชุดนะครับ แปดชุด ก็บนล่างก็สิบหกกลับด้วยก็สามสิบสอง นะครับ ถ้าเชื่อมั่นในเลขวิ่งผมก็ เจ็ดวางบน ห้าวางล่างตามนั้นเลยนะครับแต่ถ้าเผื่อ แต่ถ้า กลัวขาดกลัวเกินก็ วางทั้งบนทั้งล่างเลยแล้วกันนะครับ แต่การลงทุนก็จะสูงขึ้นนะครับความเสี่ยงก็จะน้อยลง มาที่สามตัวนะครับ สามตัวบนแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามจากเลขห้าตัวอันนี้ ผมทำกาแฟหก ใส่คัมภีร์เทวดานะครับ มาเริ่มกันเลย ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด สุดท้าย ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ทั้งหมด สิบ ชุดเนาะ เยอะไหม ก็ไม่เยอะนะ สิบ ชุดนะครับ ถ้ามาแค่โต๊ด เข้า สาม ตัวโต๊ด ชุดเดียวนี่ก็กำไรแล้ว แต่ แต่ <laughs> หาก สิบ ชุดยังไม่เยอะ อ่า เพิ่มแนวทางเพิ่มเติมนะครับ หก สี่ สอง แปด เก้า เออ เลขสองมาติดต่อกันหลายวันแล้วนี่นะ เนาะ ผม ผมลืมนึกถึงข้อนี้เลย วันที่ ยี่สิบ ก็สองหนึ่งเนาะ ยี่สิบ สองหนึ่ง เอ่อ สิบเก้า สองหนึ่ง ยี่สิบ ห้าสอง นะครับ ส่วน ยี่สิบเอ็ด สี่สอง โอ้ ยี่สิบเอ็ด สี่สอง วันนี้จะไม่สามสองเหรอ โอ้โห ผมก็มีเลขสามไม่นานนะครับ แต่จับเป็นตัวรอง มา หก เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง หากมันเยอะเกิน อยากให้ตัดให้ ก็จะตัดให้ครับผม ศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งห้า แปดหนึ่งห้า เก้าหนึ่งห้า ทั้งหมด ห้า ชุดนะครับ ไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หาม หากสมาชิกท่านใดชอบเลขหามนะครับ ก็สามารถนำไปต่อยอดได้นะครับ นะ โอเค มาที่แนวทางเพิ่มเติมอันดับสุดท้ายก็คือเลขดับ ห้า ตัวนะครับ หก สี่ สอง เจ็ด หก สี่ สอง แปด เก้า นะครับ ผมจะวินเป็นเลขชุด สาม ตัว สิบ ชุดเช่นกัน หก สี่ สอง หก สี่ แปด หก สี่ เก้า สี่ สอง แปด สี่ สอง เก้า สอง เจ็ด สอง แปด เก้า สี่ สอง แปด หก แปด เก้า หก แปด เก้า สี่ สุดท้าย เก้า หก สอง นะครับ นี่คือแนวทางเพิ่มเติมอันสุดท้าย สรุปก็คือแนวทางเลข สาม ตัวบนก็มี ยี่สิบห้า ชุดนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบห้า ชุด แบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หาม เงื่อนไขก็คือ ยี่สิบห้า ชุดจะเข้าก็ต่อเมื่อ สามตัวบนแตกฝั่งเลขเด่นหรือฝั่งเลขดับนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง ส่วนแนวทางเพิ่มเติมเนี่ย ตรงกลางบรรทัดกลางนะครับก็คือ ไม่มีหลักการใดแค่เอาเลขดับกับเลขเด่นสองตัวเนี่ยมารวมกันเป็นเลขชุดสามตัวเฉยๆนะครับถ้าเข้าก็คือฟุกแต่มันก็ฟุกเรื่อยๆอ่ะ <laughs> นะครับก็มีฟุกมาเรื่อยๆโอเคนะครับ ถ้ามาเลขเบิ้ลเลขตองเลขหาม ทั้งหมดยี่สิบห้าชุดนี้ก็ ปิ้วๆนะครับหรือไม่ก็ สามตัวบนแตกรวมกันนะครับระหว่างเลขดับกับเลขเด่น นะครับ ก็ปิ้วๆนะครับถ้าถ้าแตกรวมกันแบบเนี้ย <laughs> โดยที่มีเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งอยู่บน ก็พอจะได้อร่อยอยู่นะแต่ <laughs> แต่ถ้าเป็น สี่สองเจ็ดอย่างเงี้ยก็จบกันนะครับสี่สองเจ็ดก็จบกัน หรือ สองหนึ่ง หกเนี่ยก็จบกันเลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ผมจะทิ้ง ภาพไว้อย่างนี้ให้สมาชิกได้แคปหน้าจอได้ชัดขึ้นนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ